มา เอออันนี้สวยเห็นไหมเนี่ยพอดีเลย
ยาวมาก
การ์ดเป้าเลยเป้ามานิดเดียว
ทุกคนจะไม่เห็นการใส่กระโปรงตัวนี้เด็ดขาดเพราะมันยาวเกิน
อ่ะนี่
โอเคอะ
นี่เห็นไหมน่ารัก
โอเคมันยาวเกิน
การ์ด FC ของการ์ดมีแต่เด็กๆเออเป็นตัวอย่างที่ดีๆของน้องๆบางลูก เออเนี่ยน่ารักไหมแม่ว่าน่ารักนะคะ
โอเคได้อยู่
อุ้ยน่ารักการ์ดลองใส่รองเท้าสิแบบใส่รองเท้าส้นสูงน่ะ
โอเคอะ
อ่ะลองใส่สิโอ้ยถังแก๊สอยากเห็นเหรอลูก น่ะเห็นไหมแม่ว่าโอเคนะ
เออเออ
ใส่กับส้นสูงเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
เอออันนี้ก็ได้ก็ได้อันนี้น่ารัก
น่ารัก เนี่ย เออน่ารักมากเลย
น่ารักไหมทุกคน เออน่ารักเลยถ้าเราใส่เสื้อยืดไม่ก็แขนยาวเนาะ
เออ
แขนยาวลอง
เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคเลยลูก
สมมุติแบบอ่ะสมมติลองใส่แบบแขนยาวสีขาว ก็จะเป็น feel แบบ
เลิศ
เลขาคิม แขนยาวสีขาวเลิศปะ
เออ
กระโปรงสีดำ
โอเคโอเค
ชุดนี้ผ่านไหม
ผ่านอันนี้เอาไปเต็ม10
จริงเหรอ ชุดนี้น่ารักขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้แม่ให้10
จริงเหรอโอเคเอ้ยทุกคนบอกน่ารักเยอะอะโอเคขอลองเปลี่ยนเสื้อก่อนเอ้ยกระโปรงตัวนี้น่ารักว่ะ
เห็นไหมแม่บอกแล้วเชื่อหัวแม่
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนเสื้อก่อนแล้วแบบ มันตัดกับรองเท้าสีแดงเนาะ
ใช่
อ่ะลองเธอชอบฉันก็ต้องชอบ
ใช่เชื่อแม่สิ
เชื่อ
ดีไซเนอร์ตุ่ม
โอเคดีไซเนอร์ตุ่ม
ดีไซเนอร์เจ๊ตุ่ม
เปลี่ยนเสื้อก่อน ลองชุดไปเที่ยวปีใหม่สิ้นปีอะไรว่าไป
ไปญี่ปุ่นเหรอ
สิ้นปีไปไหนดีคะแก ฮะ
เดี๋ยวให้ FC รอนาน
คุณแม่คุณแม่พรุ่งนี้น่ารักไหม
เนี่ย รอการเปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึงนะคะทุกคน
เอา มันดูเรียบร้อยเกิน
เออแม่ว่ามันเรียบร้อยดีอาการลองดูเลย เนี่ย โอ้โหเลิศ เลิศ
น่ารักปะ
เลิศ
ลองก่อน
แม่เป็นไงใส่กับรองเท้า
ลอง
เอ้ย
คนเราต้องเกิดการไทอิง อันนี้คือกี่คะแนนแม่ว่า เดี๋ยวใส่ไปพรุ่งนี้เลย
11
จริงเหรอทำไมชอบลุคนี้อะเหมือนเกาหลีเหรอ
ใช่ไม่มันแลดูตัวเล็กแล้วก็มันเรียบร้อยสุภาพ อ่ะลองดู
จริงๆกายก็แต่งตัวแบบนี้บ่อย
การลองดูกระจกเลยดูกระจก
กายก็แต่งตัวแบบนี้บ่อยค่ะ
เอ้ยดูกระจก เนี่ยเห็นไหมน่ารักไหม
น่ารัก
อ่ะเห็นไหมการ์ดยังบอกน่ารักเลย
โอเคฉัน
เนี่ยใส่ชุดนี้เลย
เชื่อแม่ เชื่อแม่เชื่อแม่โอเคเรียบร้อยชุดนี้ชุดนี้โอเคโอเคโอเคดูแบบสาว
เอ เรียบร้อย
<laughs> ดูแบบสาวเกาหลีเกาใจไปว่าไป โอเคไหม
เออไม่ชอบอ่ะสั่งให้แม่ตัวดิ
ได้เดือนหนึ่งรอ <laughs> ต้องรอมันเดือนหนึ่ง
เอว32
ยงคงมีแหละ ส่วนใหญ่ไซส์มันจะให้เลือกน้อยถ้า pre-order มา
ใช่เนี่ยน่ารักชอบ
ลดน้ำหนักไหมคะ
ชอบ
ตัวนี้น่ารักใช่ไหมชอบโอเคมีตัวไหนชอบอีกไหม
วิเศษได้ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าอยู่บ้านธรรมดา
อยู่บ้านธรรมดาเฉยๆชิวๆ
เออ
พอแล้วไม่ใส่ละเหนื่อยละ
เอออันนี้สวย พอแล้วมานั่งไลฟ์เถอะลูก ขอร้อง please
<laughs> โอเค
มานั่งไลฟ์ชุดนี้แหละ
ได้
อืม
จริงๆมีอีกเยอะเลยที่แบบ
พอเหอะแม่คุณขอร้อง
แม่นี่ตัวนี้น่ารักไหม มันเป็น ไม่น่ารักหรอมันเป็นวินเทจอะทุกคนตัวนี้คือมันเป็นวินเทจมันเป็นสีโทนแบบดอกไม้เก่าๆ ใส่กับกางเกงยีนขายาวสีน้ำเงินสวยมาก
เฮ้ยใส่กับกระโปรงเขียวตัวเมื่อกี้ดีกว่าเพราะสีมันมีสีเขียวอยู่ในนี้ด้วย
ก็จะเป็นต้นไม้ปะ
ไม่อะ
ก็จะไม่เป็นต้นไม้ใช่ปะ
เออใส่กับสีเขียวเมื่อกี้เนี่ย ถอดเลยเนี่ยเห็นป่ะเลิศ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 เน่เน่ can get along with เนี่ยไปด้วยกันได้
เหรอ อ๋อ
เห็นไหมเป็นไง เชื่อหัวแม่สิเรื่องการใช้สี
น่ารักอยู่แต่ว่ากางเกงสีน้ำเงินก็อาจจะดูเป็นผู้หญิงแบบ ใส่สร้อยไข่มุกอะไรเงี้ยไหมเหรอ
ไม่อะเพราะว่าการแมทเสื้อผ้าต้องดูด้วยว่าสีกันในนี้มันมีสีอะไรบ้าง
โอเคอันนี้เนาะ
อืมใส่สีแดงสีเหลืองได้
เออ โอเคทุกคน แม่เก่งเกิน จริงแล้วก็ใส่
แม่ชอบดีไซน์เสื้อผ้ารองเท้าผม
แล้วอันนี้เป็นมุก
อืม
แล้วก็ใส่กระเป๋า
อืม
โอเคจบได้ชุดละเดี๋ยวจะไป
โอเคไป
ทุ่งทานตะวันใส่ชุดอะไรดีอะ
ต้องมีอะไรดอกไม้ดอกไม้มีหมวก
จริงเหรอตอนแรกว่าจะใส่ชุดนี้ไปทุ่งทานตะวันเดี๋ยวให้ดู
อืม โอ้การ์ด ดอกเยอะ
หรือเราจะไม่ควรใส่เป็นดอกเพราะว่ามันดอกมันเยอะแล้ว
ใช่ เวลาถ่ายรูปออกมาอันนี้ก็ดอกทานตะวันอันนี้ก็ดอกเสื้อ ถ้าไปถ่ายกับดอกไม้อะต้องไม่มีดอกเพราะเราเอาสีพื้นไป
โอเค จบ
เพราะอย่างนั้นเราจะไม่เห็นตัวเราเลยจะเห็นแต่นี่กระดอก
โอเค
กระดอก
นี่นะคะเห็นยังใครเก่งกว่าฉันเองคุณแม่ค่ะ
ไม่เกี่ยว
นี่ตอนแรกก็จะเอาอันนี้ด้วยแบบไปดอกโอเคไม่เอาเนาะ
ไม่เอาไม่เอา
ดอกละ
ถ้าไปถ่ายกับไปถ่ายกับดอกไม้อะจำไม่เลยให้เอาสีพื้น
หาก่อน สีพื้น
อ๋อ
ควรใส่สีขาวไหม
ไม่งั้นถ้าใส่ดอกดอกไปมันจะกลืนกันไปหมด
หรือควรใส่สีชมพูหรือว่าไม่
พรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้วันอังคาร
ไม่เอาจะ
ใส่สีขาวไปเลย
มันไม่แซ่บเลยอะ
ก็ชุดแซ่บๆแบบนี้ตั้งเยอะตั้งแยะที่ไปถ่ายกับดอกไม้
ไปถ่ายกับดอกไม้ทานตะวันน่ะ
อย่าลืม อืม
ทานตะวัน
ใส่สีดำไหมล่ะ
มันจะขึ้นไหมอ่ะหรือจะเป็นสีขาวไหมอ่ะ
ทานตะวันเนี่ยมันเหลือง
ใช่เราก็ควรเป็นสีขาวปะ
เออสงสัยให้มัน contrast กัน
เนี่ย
โอ้โหการ์ด
<laughs> อันนี้ผ้าฉัน
ยังกับผ้าอ้อมอะ
ไม่ใช่ผ้า
เหมือนเอาผ้าอ้อมมาพันนะการ์ด
ไม่ มันไม่ใช่เพราะว่ามันคือเสื้อมันสวยเอาดีๆ ไม่เชื่อ อ่ะให้ดู มันไม่ใช่
โอ้โห ทรงอยู่เปล่าวะ
ไม่อยู่ นี่ดูทุกคน มันไม่ใช่ผ้าอ้อมหยุด เนี่ย
โอ้ยแม่รู้แล้ว
ใช่ปะสวยปะ
เหมือนดาราแบบ สมัยโบราณอะ
เออมันจะ
ที่แบบนางทาสอะ
มันจะเป็น feel แบบโบราณโบราณแล้วสมัยนี้เขาคิดใส่แบบโบราณ
เออ เออ เออแล้วก็จงกระเบนมาใส่เลย พอดีแหละมันเหมือนชุดอย่างเงี้ยเนี่ย
น่ารักไปดูก่อน
เออ
นี่ทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ <coughs> แต่ไม่มีเสียงละ
การ์ดกล้าใส่เหรอ ก็โอเคนะ
แม่ไปดีนะแม่ไม่เล่นไอจี
อืม
ถ้าแม่เล่นไอจีนะกูตายชัวร์กูตายตั้งแต่รูปล่าสุดละ <laughs> แม่เห็นรูปล่าสุดกะยัง
ยังแม่ยังไม่ได้ดูเลย
<laughs> แผ่นรัดหน้าท้อง
โอ้ใช่
ใครบอกว่าแผ่นรัดหน้าท้อง
เหมือนจริงๆเหมือนแผ่นรัดหน้าท้องที่ทำให้ผอมอ่ะ
มันไม่ใช่แผ่นรัดพุงมันคือเสื้อ
เออเนี่ยนมก็ไม่ค่อยจะมีอะรัดตะนมแป๊บไปเลยอ่ะ อู้พระเจ้า
วันนี้คือพิกัดอันนี้ของซาร่าอันนี้ซาร่าอันนี้ไม่ได้สั่งมาจากจีน
เออใช่เมื่อกี้ชอบมากเลยใครบอกแผ่นรัดหน้าท้อง
ไม่ใช่แผ่นรัดหน้าท้องค่ะทุกคน
เออเหมือนกัน
มันนี่เห็นปะคือมันจะแบบ สวยอ่ะค่ะลองแปะแกะให้ทุกคนดูสุช่อง NR ให้ดูมันสวยจริงๆแล้วเราก็แบบเสริมนมนิดนึงแบบใส่ที่ดันมันก็จะดูเป็นทรงมากขึ้น แล้วแบบเวลาไปถ่ายกับทานตะวันมันก็จะดูแบบ
เออ
ลองดูก่อน อย่าพึ่ง
จริงๆเหมือนแผ่นรัดหน้าท้อง
คุยกับ FC ด้วย
ใช่ใช่ใช่ใครพูดเมื่อกี้เนี่ย
กดถูกใจเหรอ
เออใช่ แม่ถูกใจมากเลยเดี๋ยวแม่ไปดูย้อนหลัง เดี๋ยวแม่จะให้รางวัลดูนะ
นี่ ดู เอาอะไรมาไม่สวย เอาอะไรมาไม่สวยก่อนอึ้งอะดิ อย่ามาเบะปากเบะปากให้คนดูดูด้วยเอาอะไรมาไม่สวยฮะ เอาอะไรมาไม่สวยก่อน สวยปะล่ะ
ไม่รู้ ลองถาม FC ซิว่าชอบไหมอ่ะ
ชอบค่ะ
อืม
ทรงนี้คือ
ส่งการ์ด
ไม่ใช่ผู้หญิงหลายๆคนชอบทรงนี้มันเป็นทรงแบบมันจะเหมือนมีความ curve นิดนึงเห็นปะ
อืม
ใช่ไหมล่ะแล้วถ้าเราใส่กับกางเกงยีนอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบ
แค่ลองยืนสิล่ะ
เราต้องใส่กางเกงยีนเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปทานตะวันไงมันก็จะผิวมันก็จะผ่องขึ้นมาพอผิวนิดนึงคือขาวเลย
It's okay.
อ่ะเห็นไหมแม่อ่าน FC
Up to you แม่มองไม่เห็น
เห็นปะ ลุคนี้คือ แล้วก็แบบโอ้ดันดันนมดันนมนิดนึง
ถ้าใส่ตัวนั้นนะเอาใส่ตัวนี้ดีกว่าเนี่ย
หรอ
โอ้
ทานตะวันนะ
ดูมันมีอะไรอ่ะ
ทานตะวันนะ
อืม
ไทยกับทานตะวันนะทุกคนไปสวนทานตะวันใส่ตัวนี้หรือว่าตัวนี้ดี สองตัวนี้
ตัวนี้ก็จะดอกเยอะไปหน่อย
เออมันจะดอกเยอะไงกันว่าสีขาวมันจะ
อืม อันนู้นดอกทานตะวันอันนี้ดอกอะไรก็ไม่รู้
สีขาวเห็นปะนี่เขารู้กัน ตัวนี้แม่เชื่อลูก
โอเค
คือผ่านไม่โป๊
แล้วใส่คู่กับอะไรอ่ะ
คิดก่อน
ดอกทานตะวันอะใบมันคันนะต้นมันคันนะขอบอกนะถ้าใส่มาสั้นๆเสมอหัวเข่า
หยุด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 
มันคัน
ดูก่อน ขอลองเช็คก่อน
ใส่ ไปกับกางเกงยีนก็ได้
เนาะ
อืม
เกงยีนไหมหรือเป็นโปง
เพราะมันคันกระโปรงก็ได้จีนการ์ดคัน ใบมันเป็นขนนะใบทานตะวันอะถามแม่สิ แม่เคยไปจัดงานรุ่นที่
แม่เป็นพยาบาล
ทุ่งทานตะวันมาแล้วมันคัน
<laughs> โอเคคัน
แล้วตัวเองเป็นคนแพ้ง่ายด้วยแล้วใบมันเป็นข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 นน่ะ
โอเค โอเค
อืม คันจริง
โอเค แต่จริงๆกันมีเสื้ออีกตัวหนึ่งสีขาว แต่มันไม่ค่อยน่ารักมากอะกันว่าตัวเนี้ยน่ารักกว่าแต่แม่ลองดูก่อน ให้ทุกคนช่วยเลือกเป็นการไปครั้งหนึ่งที่
ไหนลองดูสิ
อ้าวชิบหายใส่ไงอะ งงๆปะ
ถูกต้องอย่างนี้แหละ อืมจะอี้ นี่เอานมมาแปะข้างหน้าให้ได้ เออ
ทุกคน
เออ อืมมาคล้องมาข้างหลังนี่ อืม
มันงงๆปะ
โอเคไหม
มันใช่หรอแม่ เราควรดูรูปปะ มันไม่น่าใช่แบบเนี้ยปะ
นมอ่ะนมอยู่ไหนอ่ะ
นั่น
เออก็นมก็อยู่เนี่ย
ไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบนี้มามี
อ่ะลองสิ
อ่ะ
อ่ะอ่ะมาไว้ข้างนี้ อืม
ไม่ใช่
เมื่อกี้แหละถูกแล้ว เมื่อกี้แหละถูกแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
นี่นี่นี่นมมันอยู่ข้างหน้าอย่างนี้
คือมันจะต้องโชว์นมมามี
เอ อถูก
you know
เย้
อันเนี้ยอาจจะอย่างนี้ปะ
เออก็เมื่อกี้ที่แม่ใส่ให้ดูครั้งแรกกันแหละ
ไม่ใช่แม่ไม่ใช่ใส่แบบนี้ หนึ่งนะ
เออ
อ่ะแม่ผูกตรงนี้เดี๋ยวการผูกข้างหน้า
โอเค โอ้ยตายถ้าซื้อเสื้อมาเสร็จต้องหาคนมานั่งช่วยผูกเนี่ยตายแต่มั้ง โอ้ต้องหาผัวสองคนป่ะเนี่ย โอ้ อีกคนเอาไว้แต่งตัวปึ๊บ คนเอาไว้ช่วยขายของ
อย่า อย่าพูดอะไรแบบนี้
เอาก็จริงๆก็พ่อบอกแม่เองเวลาให้ช่วยรูดซิปพ่อก็บ่น
คน มันบ่นว่าอะไร
เออ
บ่นว่า
มีผัวคนเดียวจะพอไหมเนี่ย
หยุด
อ่ะการ์ดหลวมปะ
หลวม
อืมหลวม ใส่แล้วนมโผล่แน่เลยในงานเนี้ย เออแต่มันน่ารักดีเนาะ
ถ้าการใส่ได้อะน่ารัก
เออเออน่ารักตัวเนี้ยใส่ตัวนี้ดีกว่า
ไม่ได้มันหลวมไงแบบนี้
อืม
ใช่ป่ะ
เออ
มันหลวมเนี่ยเห็นปะ
เออมันหลวม
มันหลวมมันหลวม
มันหลวม เออน่ารักหืม
คน ดูตลก
ทำไม
อย่าแค่ สรุปแม่สอนให้มีอยากให้มีผัวสองคนเอาไว้ช่วยใส่เสื้อผ้า
เออ ถ้าซื้อมามันอลังการหลายเส้นหลายสายอย่างเงี้ย
โอเค ตัวแรก
เออ
จริงๆงั้นมีสีขาวอีกเดี๋ยวก่อนแต่ว่าตัวเนี้ยไม่ได้ตัวเนี้ยคือเหมาะกับค่ะกับไปแต่ตัวนี้แม่น่าจะชอบเหมือนแบบ
การ texture มันเยอะเกินไปเนี่ย มันเหมือนเสื้อเด็กสมัยก่อนตอนการคลอดใหม่ๆมันจะมีผูกตรงนั้นผูกตรงนี้ผูก
ไม่ได้เหรอโอเค
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
นี่แม่เนี่ยกัดว่าแม่ชอบ
เออเออเออ อันนี้ชอบ
ไม่แต่กัดคงไม่ใส่เพราะว่ากัดว่ามันควรไปพวกสมุย
เออ
ถ่ายแบบไปพวกทะเลอะไรอย่างเงี้ยไหมเนี่ยทุกคนดู
เนี่ยอันนี้ไม่สมควรใส่ไปดอกไม้อะมันคัน
ใช่ไหม โอเคนะ
คัน
ไม่ได้เนาะ
อืม
โอเคงั้นตัวนี้ยังอยู่ใน ได้อยู่นะ
อืม
โอเคปะแล้วหากางเกงพอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว โอเค
หากางเกงก่อน
ยังจะหากางเกงอีกเหรอ
เออมัน หรือว่าคนใส่กระโปรงหรือว่าคนใส่กระโปรงขาสั้นหรือควรใส่กระโปรงขายาว
ควรจะใส่ยาวๆเพราะมันคัน
ไม่เป็นไรไอ้คันมันก็ส่วนเรื่องของคันแต่ว่า
อืม
ใจถ่ายรูปไปก่อน
อืม
ควรจะเป็นกระโปรงสีอะไรแม่ว่ายีน
ยีน
กางเกงหรือกระโปรง
ไม่ว่ากระโปรงดีกว่า
เพราะว่า
เพราะว่าใส่ถ่ายกับดอกไม้มันจะดูแบบเป็นหญิงหน่อย
เป็นหญิงเหรอ
เออเป็นหญิงแล้วก็มีหมวก กันแดดนิดนึงเอ้ยตัวนี้ก็น่ารัก พอละไม่ต้องเลือก
เฮ้ยแม่การมีกางเกงตัวเนี้ยการว่าแม่ใส่ได้เพราะว่าการใส่ไม่ได้
อืม
แม่น่าจะชอบมันเป็นแบบขากลวยปะ
ลองใส่เลย
แม่แล้วถ้าใส่ไม่ได้อะจะโป๊ปะ
ลองใส่เดี๋ยวนี้เลย เออเออเออลองไปดูก่อนเดี๋ยวแม่จะลองใส่
เฮ้ยแม่อย่าเปลี่ยนตรงนี้คนดูเห็น
นู่น
เออไปอยู่ตรงนู้น
เออ
<laughs> อย่าเพิ่ง กระโปรงการ์ดอะ
เอาใครก็ใส่ตัวนั้นก่อนสิ
เออทุกคนแป๊บหนึ่งเด้อ
การ์ดทิ้งหน้าจอไว้
ใช่แป๊บหนึ่งแม่หากระโปรงอยู่
เออก็ตัวนั้นน่ะตัวที่มือถือน่ะมาเดี๋ยวแม่หาให้เออทิ้งหน้าจอไปนานเดี๋ยวคนดูกลับบ้านหมด
จริงเหรอ โอเคทุกคนฉันได้แล้วตัวนี้ แต่มันไม่มีสีอ่อนอะมันมีสีเข้มมาดิ จบสรุปเหมือนพาคนดูไปสวนทานตะวันด้วย <laughs> นี่ แต่มันขับผิวนะแค่ว่าใช่ไหมมันดูแบบ มันดูขับผิวอะแล้วแบบถือดอกทานตะวันนะ ขอลองหาแบบตัวอ่อนก่อนขอลองเปลี่ยนก่อน ทุกคนชอบไหมถ้าชอบไลฟ์สดแต่งตัวเดี๋ยวจะให้แม่มาอีก <laughs> หรือรอบต่อไปเป็นพี่ซุง <laughs> ต่อไปเป็นพี่ซุงดีไหมเผื่อแบบนั่งไลฟ์คนเดียวทุกคนเบื่อ เป็นคลาสแต่งตัวบ้างอะไรบ้างขอลองเป็นอันนี้ก่อน หาสียีนอ่อนๆด้วย
ใส่ไม่ได้ครับ
<coughs> ครับปะ
ครับมาก
อันนี้คือกางเกงสียีนอ่อน การว่าก็เข้าเหมือนกัน
ครับ
แต่การว่ากระโปรงจะดูแบบหันษากว่า แต่ถ้าการชอบสุดเลยแบบที่สุดที่คิดได้ในหัวตอนนี้คือ
การ์ดครับมากเลย
สีนี้ค่ะ
ตึง
ทานตะวันแบบ แม่ทานตะวันแบบ สดใส ไม่เอาดีกว่า ลองเปลี่ยนอันนี้ก่อน
ครับ มาก
แม่ฝากคนดูหน่อย
เอ้า
เดี๋ยวคนดูเห็นคงเห็นผี
ไม่มีไม่มีที่นี่ไม่มีค่ะ ที่นี่ไม่มี แม่ลูกเป็นรายการแม่ลูกแต่งตัวค่ะ ลูกช้อปปิ้งแล้วเอามาใส่อวดแม่ เพราะสมัยเด็กๆการ์ดชอบแต่งตัวโป๊แม่ก็จะว่าตลอด อ่ะ
ได้ปะ
อ่ะโอเค ตัวนี้ผ่าน
ถือทานตะวัน
สวยสวยสวย
แอบแอ
อืม
ใส่แบบฟุ๊บ
แต่หมวก
แล้วก็ถือทานตะวันโอเค
ตัวนี้แม่ชอบค่ะ
ไม่หรือใช่ทุกคน กระโปรงสั้นยีน เลิศนะว่าไม่ได้
อืม ตัวนี้แม่ชอบ
จริงเหรอแต่การไม่ค่อยชอบเพราะว่า
การ์ดอย่าลืมมาการ์ดไปในป่าทานตะวันมันคัน
โอเค
มันคันจริง
คนบอกว่าใส่กับกระโปรง ยีนสีอ่อนหาก่อน
ๆมาให้แม่ช่วยหาปะล่ะ
มันหายากอะดิกัดน่าจะเอาไปบริจาคแล้วกระโปรงยีนอะสีอ่อนอะ
เออ ไม่มี
ใช่แม่กันแล้วกระโปรงยีนสีอ่อนมันจะขับผิวกว่า
อ่ะ
เชื่อคนดูใช่
อ่ะ
<laughs> ใช่เลยตัวนี้แหละ
อืม อืมไปเลยเปลี่ยน
ตัวนี้แหละ
เออให้มันสั้นไปเลย
ตัวนี้ ตัวนี้เลย
เออเอาสั้น
ถูกใจที่สุด
เอาสั้นที่สุดๆไปเลยแม่คุณนะ
ตัวนี้แหละ คือแบบ
สั้นให้สุดไปเลย
ดอกทานตะวันยังกลัว
เอาตามสะดวก คันมาไม่ต้องมาร้องแม่ทายาให้การ์ดหน่อย
โอ้โห อันนี้คือ พี่สาวจีนแบบโอ้ ทานตะวันคือชิดซ้ายคือการคือเด่นสุดในทานตะวันแล้วแบบเห็นสวดทรง ตอนถ่ายแบบโอ้โหเห็นทรง กี่คะแนน
ถ้าใส่ไปแถวแถวทะเลแม่ก็จะโอเคอะ
แม่ชุดบางชุดเราใส่ไปบางสถานที่ได้มันก็ดู contrast
แม่กลัวคันมันคัน
ไม่คานเดี๋ยวการทาคารามายรอล่วงหน้าเลย
เอาไม่อยู่
ทุกคนไม่ซ่านจริงๆมันแบบ
เอาไม่อยู่
<laughs> มันมีกางเกงข้างใน เรานี่ไงเราใส่แป๊บเดียวเราก็เอาหาอะไรมาปิดหลังเห็นปะ ชุดนี้
คือเอาอย่างนี้เอากระโปรงอ่ะนุ่งทับไปตัวใหญ่ๆอ่ะแล้วก็ไปถ่ายรูปเสร็จก็ ค่อยใส่มาเพราะว่าแม่เป็นห่วงคันเวลาคันมามันแดงแล้วเวลามา ออกหน้ากล้องออกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหา เชื่อแม่สิแม่ไปมาแล้วทุ่งทานตะวันอ่ะ
โอเคเดี๋ยวตัวนี้ผ่านเนาะ
อืม
เดี๋ยวการจะใส่ ชุดซูเปอร์แมนเลยใส่คลุมไปก่อนมี
เฮ้ยแต่อย่าลืมนะซูเปอร์แมนมันนุ่งเกงในไว้ข้างนอกนะเว้ยเบอร์ S อ่ะ
ไม่
เออลองสิล่ะ เออ
ไม่การสั่งมันมีข้างล่างพ็อปมันมีชุดซูเปอร์แมนไงเดี๋ยวการจะใส่ชุดซูเปอร์แมนไปแล้วพอถึงทานตะวันปุ๊บถอดออก
โอเค
แล้วก็ถ่ายรูปเสร็จการก็ใส่ชุดซูเปอร์แมนเหมือนเดิมโอเคป่ะ
โอเค
โอเคนะ
อืม
ได้หนึ่งคอนเทนต์ละ หาชัวร์โอเคทุกคนจบเปลี่ยนชุดนอนเก็บของก่อน
เดี๋ยวสิลา FC ก่อนสิ
โอเคแป๊บนึงขอเก็บของก่อน
ยังไม่ได้เก็บ เดี๋ยวแม่จัดการให้ไป
เดี๋ยวก็ได้เปลี่ยนชุดอีกเชื่อกันโอเคจบทุกคนเดี๋ยว
อืม เออ พอแล้วมันงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนอีก
เฮ้ยเหนื่อยวะ
อืมไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ได้เปลี่ยนชุดจะหลับอ่ะ
โอเค จบ ใส่บูทยาว เอ้ย ใส่บูทยาวโอเคนะ
อ่ะโอเคแม่เห็นด้วย
เห็นแม่เห็นกัดเห็นด้วยเพราะว่าบูทยาวมันจะดูเป็น
อืม
feel แบบ
อืมไปเที่ยว
มันดูเลิศอะ
ดูคาวบอย
ดูคาวบอยใช่ปะ
เออเออ yes
ใส่บูทยาวแล้วแบบ
ดูคาวบอย
เอออ่ะเนี่ยแม่เราต้องเลือก
เออดูคาวบอย
เราต้องอ่านคอมเมนต์เพราะน้องบางคนคือแต่งตัวเก่ง
อ่าให้ FC มาช่วยพี่การ์ดแต่งตัว
เออ ใช่มันจะดูเกาหลีใช่ไหม
เออ
ลองใส่หมวกแป๊บ
อืมเอา คืนนี้ไม่ต้องได้นอนกันละ
เฮ้ยนี่จะบอกว่าการ์ดมีหมวกแนวนี้ด้วยนะหมวกแบบ feel
การ์ดหมวกคาวบอยไม่มีเหรอ
มันมีเนี่ยแนวเนี้ยเห็นปะ
หมวกที่ซูมชอบใส่อ่ะ
อ๋อมันต้องเป็นหมวกอย่างไรนี่ปะที่มันเป็นหมวกอย่างเงี้ยแล้วมีผูกตรงนี้ปะ
ใช่หมวกคาวบอยอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
อืม เอออันนี้ก็น่ารักเออมาเอาใบนี้ดีกว่า
แต่ว่า
เท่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 
จริงๆมีพวกแบบ <coughs> มีพวกอะไรอย่างเงี้ยที่มันคุมหัวแต่การว่ามันไม่ค่อยเท่ปะมันจะดูเป็น feel น่ารักไปหน่อย
นี่เนี่ยเขาก็ใส่ไปดอกไม้กันนะเขาก็ใส่ไอเนี้ยคลุมหัวไปอ่ะ
มันจะมีอะไรแบบเนี้ย
ใช่
แต่มันดูไม่ค่อยเท่อะ
แล้วก็สะพายตะกร้าเหมือนไปเก็บดอกไม้เหมือน
ใช่ปะ
นางซินเดอเรลล่าในนิยาย
อันนี้ <laughs> มันออกแนวเกาหลีปะ
ไม่ใช่
มันต้องออกแนวเท่ๆนิดนึงนะกันว่า เฮ้ยแต่ มันต้องมัน feel แบบเอาดอกเอาทานตะวันอันเล็กๆอะมาแปะตรงหน้าอะไรอย่างงี้ป่ะถ่ายรูปนี่ แล้วสรุปคือถ่ายออกมาแค่2รูปไงแต่ตอนเตรียมไปเป็นปะ ตอนเตรียมไปถ่ายมันไกลไงนั่งรถไปตั้ง ชั่วโมง2 ชั่วโมง อ่ะลองก่อน ไม่เข้าอะทุกคนว่า เข้าไหมเนาะแล้วก็บูท เฮ้ยกันว่าผ้าโพกผมเข้า เฮ้ยกันว่าอันนี้เข้านะแว่น เฮ้ยนี่น่ารักนะ
ใช่
อันนี้ดูน่ารักอะ
แม่ชอบทรงผ้าพัน ผ้าโพกนะ
เฮ้ยอันนี้น่ารักนะ
อืม
ใช่ปะ
อ่ะเอาให้เหมาะแม่นาง
ได้ปะ
แว่นกันแดดโอเค
ไม่เข้าอ่ะ มันดูแบบตอนดูแรกๆมันดูเข้าอ่ะแต่พอใส่แล้วมันดูแบบ ไม่เข้าอ่ะ
อันนี้มันเหมือนไปเที่ยวทะเลไปอะไรอ่ะโอ้
เออมันดูเหมือนไปทะเลปะลองแว่นดำดู
ไปป่านะเนี่ยการ์ด
ไม่ใส่แว่นไหม
แต่แดดมันร้อนนะ
แป๊บเดียว
อืม
ไม่ใส่แว่นดีกว่า ไม่ใส่แว่นดีกว่า แต่ว่า ลอง แต่ถ้าหมวกแบบเอ้ยแต่ถ้าหมวกดีสุดอะคือมันจะต้องเป็นหมวกวงกลมแล้วก็ผูกตรงเนี้ยที่มันมีผูกเนี้ยเคยเห็นปะ
ใช่หมวกคาวบอย
หมวกคาวบอยเนาะ
เออแม่เคยเห็นมีอยู่นะ
หมวกดำมันเหมือนอยู่ต่างประเทศเว้ยมันเหมือนแบบ อยู่
เนี่ยอันเนี้ยน่ารัก
จริงเหรอ
ทรงเนี้ยน่ารัก
มันคือเขาเรียกว่าทรงอะไร
อืม
อันนี้ได้ไหมทุกคน
ทรงน่ารัก
<laughs> หมวกดีกว่าปะ
แม่ชอบอันเนี้ยเนี่ย เพราะมันจะเข้ากันกับเสื้อ
อ่ะมีคนบอกลองแว่น
ลอง
เสยผม
อืม
อยากให้พ่อมาด้วยเฮรอบต่อไป
พ่อนั่งเล่นเกมอยู่
แต่หน้าโล้นไง
ก็โอเค
ไปเลือกหน้างาน
อืม
<laughs> ทุกคนเห็นรูปไหนคืออันนั้นแหละก็ว่าแว่นแปลกๆดูเหมือนมาเที่ยวเกิน
แกลองเอาหมวกใบนี้สิ
โอเค
เพราะสีเดียวมันเป็นสีเดียวกับสีเสื้อไง
อ๋อมันจะเป็นกับทานตะวันใช่ปะ
อืม เนี่ย
หรอ
โอ้ มันจะได้ใหญ่แข่งกับดอกทานตะวันไง
เฮ้ยน่ารักนะคิดออกอ่ะ คิดภาพออกอ่ะน่ารักนะ
น่ารัก อืม
น่ารักนะอันนี้ เลิศปะ <laughs> อันนี้เลิศโอเค อันนี้สวย
อ้าวถังแก๊ส
โอเคทุกคน
ถังแก๊สไปแอบดูแต่งตัวเหรอลูก
เราได้ชุดไป ทานตะวันแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าจะใส่ชุดนี้หรือเปล่าข
ถังแก๊ส
<laughs> อไปแมทเพิ่มก่อนค่ะ สีครีมน่ารักดี แต่ว่าอันนี้ก็น่ารักนะ
โอ้โหนี่เต็มเลยนะคะ
ขอลอง
โอ้ไม่ใช่น้อยเลยเนี่ย
อะไรอะ
เสื้อผ้า
ไม่กัดบริจาคไปแล้วรอบนึงแบบนี้
เหรอ
อันนั้นคือใช่นั่นคือชุดที่ ใส่ไปแล้ว แต่ว่ากัดจะเอาไว้ไปขาย5 บาท ที่เซฟวันตอนปีหน้า แม่กันว่าสีแดงน่ารักแม่ว่าปะ หรือ
เตรียมไปสองสามสีแต่อันเนี้ยแม่ชอบ
มันดูแบบ สีแดงมันดูขับกับสีขาวอะ
มันสไตล์สาวชาว
ใช่แล้วเวลา
ชาวสวนน่ะ
ใช่แล้วจะบอกว่าช่วงเนี้ยพี่สาวจีนอะ แบบคนเวียดนามอะมาแล้วเขาจะชอบใส่แบบสีแดงตัดกันคนเกาหลีอะไรเงี้ยเวลาใส่กับกระเป๋าใช่ป่ะเห็นป่ะ
เออ
ไอ้เด้ น่ารักไหมแล้วมันจะมีดอกทานตะวันสีเหลืองแล้วมันก็จะมีสีแดง
มัน contrast
สีแดงมันจะขับกันอ่ะทุกคนดู
อ่ะถูก
เฮ้ย
ถูกต้อง ต้องเอาแดงไปตัดกับเหลือง
แต่มันเหมือนสามน้อยหมวกแดงปะ
เพราะมันจะ contrast กัน
อันนี้น่ารักไหมทุกคน เออเขาดูน่ารักอ่ะเดี๋ยว
กันก็เอาไปสองอย่างสิ
จบ
เอาไปสลับ
โอเค
อืม
ได้เอาไปสลับกัน
กระเป๋าแดงเนี่ยไป เอาไปไว้พัทยา
หึ เอาไปพัทยา
เนี่ยแม่ชอบสีแดง
ได้เอาไปเลยแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวกันขอลองผูก แบบ ก็เห็นคนเกาหลีเขาผูกกันแค่ เหมือนผูกงี้หรอ แล้วก็ผูกไปข้างหลังวะเนี่ย
อืม
อย่างเงี้ย
โอค มา
วุ่นวายมากกับการแบบ
มันวุ่นวายตั้งแต่เกิดจนกระทั่งปัจจุบัน แม่ช่วยแต่งตัวก็บอกแล้วมีผัวสองคนเอ้ย เออ
เฮ้ย อันนี้น่ารักอะดูแบบเป็นสาวหวาน
นี่จะอี้
เฮ้ยน่ารักนะ
สวยสวย
อันนี้น่ารักไหม
อืม
เฮ้ยอันนี้น่ารัก แม่ดีน่ารักโอเคฉันชอบแล้ววันนี้ฉันสบายใจแล้วขอบคุณค่ะ อันนี้การเลือกเองแม่ไม่ได้ช่วยเลือกนะนี่อ๋อช่วยเลือกกระโปรงกับเสื้อ
อืม ไม่ได้เดี๋ยวโดน NR
เซเว่นโกเดี๋ยวหาบูธก่อน คันไปหมดแล้วนะ
นี่ขนาดยังไม่ได้เข้าป่านะยังไม่ได้เข้าไปในป่าทานตะวันนะ
จริงทุกคน
เออ
จบ เดี๋ยวขอหัวลอนก่อน ขอทำผมลอนก่อน ขอบคุณทุกคนมากที่มาช่วยเลือกชุดวันนี้ มีใครอยากให้มาไลฟ์สดแต่งตัวกับแม่อีกไหม
แม่จะกลับพัทยาวันพฤหัสแล้ว
เดี๋ยวแม่กลับพัทยาวันพฤหัสแล้ว เดี๋ยวแม่มาใหม่ มาเลือกแต่งตัวกันเพราะว่าเดี๋ยวพาแม่ไปเที่ยว ห้ามสวย เอ้ย ห้ามให้แม่สวยกว่า เดี๋ยวเราจะ โอเคจบ ชอบดู unbox โอเคได้ เอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวกันมา